วันนี้มารีวิวนะครับผมรีวิวนะครับ วันนี้ขับมีโอมานะครับมีโอไฟฟ้านะครับผม มีโอไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับผมมารับชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับ อ่าวิ่งระยะทางอยู่ประมาณหกสิบกิโลนะครับต่อชาร์จนะครับ รวมไปถึงนะครับความเร็วนะครับอยู่ที่เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยนะครับความเร็ว ของ จี พี เอส นะครับวัดจาก จี พี เอส นะครับ มอเตอร์นะครับตัวนี้นะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับมีโอคันนี้นะครับใช้มอเตอร์นะครับ โดยการใช้มอเตอร์ hub มอเตอร์นะครับ อ่า สี่สิบแปดโวลต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยนะครับ คันนี้นะครับจะใช้กล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับสามารถ วิ่งได้ ถึงหนึ่งร้อยนะครับต่อเนื่องนะครับผม อ่ากล่องจะไม่พังนะครับ แรงมากนะครับผมอ้าวต่อไปนะครับจะเป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับแบตลิเธียม อ่า ยี่สิบห้าแอมป์นะครับ นะครับผมก็จะประมาณชัก เจ็ดสิบสองโวลต์เลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่า สุดยอดของรถไฟฟ้าแปลงมาเลยนะครับผมคันนี้ อ่าถือว่าคุ้มค่ามากนะครับลงทุนนะครับ คันนี้นะครับ เฉพาะมอเตอร์กับแบตเตอรี่แล้วก็กล่อง control นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณไม่ถึง สองหมื่น นะครับพี่น้อง อ่าท่านผู้ชมไม่ถึง สองหมื่น นะครับถือว่าคุ้มมากนะครับใช้งานได้ยาวนานเลยทีเดียวนะครับ อ่าประหยัดนะครับไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันอีกแล้วนะครับผมนะครับ จ่ายครั้งเดียวนะครับต่อไปก็จ่าย ไฟนะครับจ่ายไฟจากบ้านเลยนะครับทีเดียวฮะ จ่ายแค่ค่าไฟนะครับรวมกับ เท่ากับเราใช้พัดลมเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆกันก่อนนะครับมาดูรายละเอียดนะครับเพิ่มเติม
มาดูบาดิ
ครับผม
ดูบายังไม่
เดี๋ยวผมจะเปิดเบาะให้ดูนะครับหน้าปัดนะครับ
ดูสิ ดูดูงานงานเขาทำอะไรบ้าง
โอเคครับดูหน้าปัดนะครับก็จะปกตินะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับแค่ใช้จอ แอล อี ดี นะครับระบบไฟต่างๆนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับอ่าส่วนสวิตช์กุญแจนะครับกุญแจนี่ก็ยังเดิมๆนะครับยังไม่เปลี่ยนอะไรแค่เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นคันเร่งนะครับบิดมือนะครับผมอ้าวครับผมอันนี้ผมเปิดเบาะเรียบร้อยนะครับมามาดูกันนะครับมาชมกันเลยนะครับข้างในนะครับผม อ่าดูกันแบบละเอียดนะครับ
ออกมาแล้วค
ครับผมเอามาดูกันนะครับ ตรงนี้
มาดู
ใส่แบตเตอรี่นะครับ
บ้า
ครับ
มาดูดิ
โอเคโอเค โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง อี เอ็ม ร้อยนะครับวางตรงนี้นะครับอาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ว่า ภายแค่ภายในนะครับไม่มีใครรู้นะครับผมเรารู้เฉพาะข้างนอกนะครับ มาดูโช้คนะครับโช้คนะครับ อืมนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเองนะฮะเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกข้างหลังด้วยนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับเบรกอยู่แน่นอนนะครับข้างหน้าก็เป็นดิสเบรกปกตินะครับก็จะประมาณนี้ นะฮะ ก็นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์นะครับตรงนี้ นะครับเบรกเกอร์ไว้ปิดเปิดนะครับการใช้งานนะครับปลั๊กยังใหญ่นะครับกันร้อนนะครับ นะฮะ นะครับผมแล้วก็จะมา ตรงนี้ก็จะเปิดเปิดก็จะขึ้น ไฟตรงนี้โชว์นะครับผมจะบอกไฟแบตเตอรี่นะครับทุกอย่างนะครับตรงนี้นะฮะ วิธีชาร์จนะครับ วิธีชาร์จชาร์จยังไงนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีที่ชาร์จให้นะครับสามารถเสียบได้เลยนะครับนะฮะเนี่ยครับผม เนี่ยครับมีสองรูนะครับผม สามารถชาร์จได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าแจ่มมากๆนะครับคันนี้นะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าทำเป็นรถไฟฟ้านะครับผม นะโอเคครับผมสำหรับรีวิวนี้นะครับถ้าถูกหมกถูกใจอยากทำนะครับก็ ทักเพจมาเลยนะทัก เฟซบุ๊ค มาเลยนะครับทักไลน์มาเลยนะครับจัดให้ครับราคาถูกๆนะครับไม่แพงแน่นอนเท่ากับผมนะครับวิ่งได้ไม่แพงครับผม